สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Odokuro เป็นชิกิงามิที่มาในแพ็คใหม่ล่าสุดอย่าง Good or Evil นะครับ ซึ่ง Odokuro นั้นก็ถือเป็นหนึ่งในชิกิงามิที่เล่นได้ง่ายที่สุดในบรรดาชิกิงามิทั้งหมดในแพ็คใหม่นี้เลยก็ว่าได้ ซึ่ง Odokuro นั้นจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับโอโดคุโร่นั้นเป็นชิกิงามิประเภทแท้งที่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ล่าสุดอย่าง Transformation ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของโอโดคุโร่กันเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่โอโดคุโร่ตายนะครับและเมื่อใดก็ตามที่ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับจะเกิด Effect Move ซึ่งก็จะทำการย้ายโอโดคุโร่นะครับจาก Standby Zone ไปยัง Combat Zone ในทันทีครับ เรามาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Toxic Mist โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วนะครับ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างละหนึ่งหน่วยให้แก่โอโดคุโร่ในการโจมตีครั้งนั้น นอกจากนี้นะครับ หากเราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้ในขณะที่โอโดคุโร่อยู่บน Combat Zone จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนหนึ่ง damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูทั้งหมดที่อยู่บน Standby Zone และ Combat Zone ซึ่งความเสียหายนี้จะแสดงผลหลังจากที่โอโดคุโร่ทำการโจมตีนะครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Interrogate ซึ่งการ์ดใบนี้เราสามารถที่จะกดใช้งานได้ถึงแม้ว่าโอโดคุโร่จะตายอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากที่กดใช้งานแล้วเราสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายเป็นจำนวนสาม damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูได้เป็นจำนวนหนึ่งตัว และทำการลด cooldown การตายของโอโดคุโร่ลงอีกด้วยเป็นจำนวนหนึ่ง turn ครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Bone of Senzu ครับ โดยหลังจากที่โอโดคุโร่ทำการเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้ว ก็จะฆ่าตัวตายทันทีหลังจากจบ turn ของศัตรูครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Call from the Other Side โดยความสามารถของฟอร์มนี้ก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่โอโดคุโร่ตายในขณะที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้ ก็จะทำการฟื้นคืนชีพให้กับโอโดคุโร่ทันทีเป็นจำนวนหนึ่งครั้ง นอกจากนี้นะครับหากโอโดคุโร่อยู่บน Combat Zone เรายังสามารถกดใช้งานการ์ดใบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn อีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Undying Loyalty ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะกดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ถึงแม้ว่าโอโดคุโร่จะตายอยู่ก็ตามที ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว ก็จะทำการฟื้นคืนชีพให้แก่โอโดคุโร่และทำการมอบโล่ให้เป็นจำนวน สี่ หน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับการ์ดใบนี้ยังสามารถใช้งานในแง่ของการ์ดกับดักหรือว่าการ์ด trigger อีกด้วย โดยเมื่อใดก็ตามครับที่ชิกิงามิฝ่ายศัตรูทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายเรา การ์ดใบนี้จะทำงานทันที โดยจะทำการฟื้นคืนชีพให้แก่โอโดคุโร่และจะไป combo กันกับ passive ของโอโดคุโร่นั่นก็คือเกิดเป็น Effect Move ซึ่งจะทำการเคลื่อนย้ายโอโดคุโร่ขึ้นสู่ Combat Zone ครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Banquet of the Dead ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะกดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ถึงแม้ว่าโอโดคุโร่จะตายอยู่ก็ตามทีครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สอง damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูทั้งหมด นอกจากนี้นะครับก็จะทำการลด cooldown ให้แก่โอโดคุโร่เป็นจำนวน หนึ่ง turn ต่อจำนวนชิกิงามิที่ตายอยู่บน Battlefield ครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Flower Sea Trust ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างละ สาม หน่วยให้แก่โอโดคุโร่ในการโจมตีเป็นจำนวน สาม ครั้งด้วยกัน ซึ่งครั้งแรกนะครับจะทำการโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone การโจมตีครั้งที่ สอง จะทำการสุ่มโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone และการโจมตีครั้งสุดท้ายครั้งที่ สาม จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายศัตรู ซึ่งหากโอโดคุโร่ตายในขณะที่ทำการโจมตีไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ หนึ่ง หรือครั้งที่ สอง การโจมตีในครั้งถัดไปก็จะหยุดลงในทันทีครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ด Evolve ระดับ เอส เอส อาร์ ของ Odokuro ครับ ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะกดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ถึงแม้ว่า Odokuro จะตายอยู่ก็ตามที และหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้วนะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างถาวรอย่างละ สอง หน่วยให้แก่โอโดคุโร่ซึ่งความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ Evolve นะครับนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่โอโดคุโร่ทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับจะได้รับพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างถาวรอย่างละ หนึ่ง หน่วย นอกจากนี้นะครับในขณะที่โอโดคุโร่ตายอยู่มีโอกาสที่จะเกิด transformation ซึ่งจะมีโอกาสที่จะทำการกดใช้งานการ์ดที่สามารถใช้งานได้ในขณะที่โอโดคุโร่ตายอยู่เป็นจำนวนหนึ่งใบด้วยกันครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของโอโดคุโร่ครับ เราจะเห็นได้ว่าโอโดคุโร่นั้นมีความสามารถค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีและความสามารถในการรับ damage โดยเฉพาะในขณะที่โอโดคุโร่ทำการฟื้นคืนชีพหลังจากที่ตายไปก็จะมีความสามารถที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยโอโดคุโร่นั้นสามารถที่จะกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการป้องกันการโจมตีในครั้งถัดไปได้ทำให้โอโดคุโร่นั้นเป็นชิกิงามิที่มีไว้เพื่อแก้ทางเหล่าชิกิงามิที่มีความสามารถในการโจมตีต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Onmyoji The Card Game ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ก็สามารถไปอุดหนุนกับสปอนเซอร์ของเราได้นะครับ นั่นก็คือร้าน จูบิโกช็อป นั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมที่ description ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
引き返すなら今のうちだ。